ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับแฟนเพจนักแสวงโชคคนล่าฝัน แฟนเพจแนวทางนักแสวงโชคแฟนๆที่ชมการวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผ่านช่อง YouTube แนวทางนักแสวงโชคนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเรามาชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของหลักสิบล่างนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหลักสิบล่างก็เช่นกันครับเหมือนกับหลักสิบบนหลักหน่วยบนเลยนะครับตัวเลขที่ผมนำมาคำนวณก็คือหกตัวนะครับหกตัวนะครับเห็นไหมครับในแต่ละงวด นะครับตัวเลขหกตัว นะครับที่คำนวณได้นะครับในแต่ละงวดมาจากสูตรนะครับไม่ขอเปิดเผยสูตร นะครับตัวเลขหกตัว หน้าแรกมาดีนะครับมาดีมากนะครับแล้วก็ผลรางวัลล่างจะมีแค่หลักหน่วยหลักสิบนะครับ ที่ผมขีดปากกาสีน้ำเงินไว้คือหลักสิบนะครับสิบล่าง นะครับมันจะมาพัวพันกัน นะครับตัวเลขที่คำนวณได้เห็นไหมครับมาพัวพันกับหลักสิบล่างผลรางวัลของหลักสิบล่างในทุกๆงวดเลย นะครับล่างมองง่ายก็คือมีเลขสองหลักหลักหน่วยหลักสิบนะครับหลักร้อยไม่มีล่างนะครับต่อไปในส่วนของหน้าที่สองหลักสิบล่าง นะครับ เห็นไหมครับหน้าที่สองก็เช่นกัน นะครับสิบเจ็ดมกราหนึ่งกุมภามาเรื่อยๆนะครับพลาด งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมล่าสุด นะครับสิบเจ็ดมกราเห็นไหมครับหกหก หนึ่งกุมภา เข้านะครับมาพลาดงวดล่าสุดนะครับพลาดงวดเดียวผมก็ยังไม่เปลี่ยนสูตร นะครับผมก็ยังไม่เปลี่ยนสูตรนะครับผมยังยึดถือสูตรเดิมนะครับก็ยัง ยึดไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนสูตรเพราะว่าเพิ่งพลาดแค่ครั้งเดียวดังนั้นหลักสิบล่างนะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะครับฝากไว้พิจารณาสำหรับใครมองว่าตัวเลขที่ผมวิเคราะห์เจาะลึกนะครับมันเยอะหกตัวอย่างเงี้ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่เวลาที่ประกบนะครับมันจะมีนะครับประกบเหมือน เหมือนสูตรบนนะครับ เวลาประกบ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับสิบล่างหน่วยล่างประกบกันนะครับจะได้ตัวเลขออกมาทั้งหมดเห็นไหมครับนี่ทั้งหมดสามสิบหกชุด นะครับจะได้ตัวเลขออกมาทั้งหมดสามสิบหกชุดนะครับแล้วก็นำรูดสามตัวล่าง นะครับรูดสามตัวล่างมาตัดออกมันจะเหลือสิบแปดชุดนะครับงวดที่แล้วประกบชุดพลาดนะครับงวดก่อนหน้านั้นเข้า นะครับดังนั้นใครที่มองว่าหกตัวมันเยอะนะครับถึงเวลาที่ประกบกันนะครับมันจะมา ทำให้ตัวเลขแคบลงนะครับเวลาประกบนะครับก็ฝากพวกเราแฟนเพจนะครับแฟนๆช่อง YouTube ก็พิจารณาเอานะครับในส่วนของ การวิเคราะห์ในส่วนของหลักสิบล่างก็มีเพียงเท่านี้นะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก สิบล่างคือ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะครับเวลาที่เราจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปยืนดูตามแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็พิจารณาเอานะครับเปิดโทรศัพท์ดู เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ พิจารณาดูนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจนะครับนักแสวงโชคคนล่าฝันเพจสำรองแนวทางนักแสวงโชคนะครับไลฟ์สดนะครับพูดคุยกับพวกเราทุกๆวันนะครับแล้วก็ช่อง YouTube แนวทางนักแสวงโชคนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้อาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยและก็เพจแล้วก็ช่อง YouTube ครับ สิบหก มีนาคม ขอให้ทุกคน โชคดีครับ